<laughs> ขอบคุณค่ะ เอ่อ โอเค สวัสดีค่ะ มันแบบ แบบว่าก็ค่อนข้างจะ famous นิดนึงนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ คือตอนนั่งอยู่บนเครื่องเนี่ยก็ก็เห็นอยู่นะคะ ว่าทุกคนแบบว่าพยายามจะแบบเข้ามาถ่ายรูปแต่ว่าเขาก็เกรงใจกันนะคะ แต่ว่าพอลงเครื่องปุ๊บก็คือ <laughs> ทันที ค่ะ ค่ะ อ๋อพอดีจับ อ๋อ พอดีว่าพี่ไลฟ์อยู่อะค่ะเออถ่ายกดไม่ได้ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหลุดลูก โอเค ระหว่างนี้เราก็รอกระเป๋านะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยกันนะคะ นะคะ อ่าอยู่ด้วยกัน อืม ขอบคุณ ทำไมถึงต้องเป็นหัวใจสีชมพู เอ้ยสีน้ำเงินนะคะ เอามาแล้ว กระเป๋าเรามาแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยว เออ ใครใครวางกระเป๋าไว้หรือเปล่าคะมันไปกับสายพานนะคะ เขาเลย <laughs> ค่ะ เห็นไหมคะ เอ็นดูมาก มัวแต่ถ่ายรูปนะคะ กระเป๋าไปกับสายพาน ค่ะ คือจริงๆวันนี้เรามีกิจกรรมเอ่อไลฟ์ขายทองนะคะที่ ห้างทองเอกชัยนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยคือแฟนๆเนี่ยเขาอาจจะทราบว่าเราจะเดินทางมาสุราษฎร์ก็มาต้อนรับเยอะมากนะคะ อิงฟ้าก็แบบตื่นเต้นมากเดี๋ยวอ๋อแค่ชัวร์ค่ะ ได้เลย อืม อ่ะกระเป๋า
อ่า ตอนนี้เราอยู่กันที่สุราษฎร์ธานีแล้วนะคะ ตอนนี้ขอรอเอากระเป๋าก่อนเอ็นดูพี่แวนมากเลย <laughs> กระเป๋าก็ต้องเอากล้องก็ต้องไลฟ์นะ <laughs> ได้กระเป๋าครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ
นะอ่ะอีกอีกรูปหนึ่งค่ะ ไปค่ะ คุณป้าค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะเดินเข้าขวานะคะ yes โอ้ คนเยอะมาก Turn right turn right yes yes ค่ะ อีฟ้าอีฟ้าทางนี้ลูกทางทางขวาทางขวาแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ โหตายละ ระวังนะลูกระวังนะ เนี่ย ปรากฏการณ์นะคะ ไม่คิดว่าคนจะมารอเยอะขนาดนี้นะ เอาไปลูก เสื้อต้องห้ามซักแล้วนะถ้าเซ็นแบบเนี้ยเนี่ยไม่ซักแล้ว คนเยอะมาก บอกปากกาใครหลุดลูก ค่ะ <laughs> พี่ฟ้าบอกตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนนะ ไปอยู่ ตายละ เซ็นตรงนี้ เซ็นยังไงลูก วาดอ๋อ อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเด็กๆเซ็นมือ ก็คือจะไม่จะต้องไม่ล้างมือนะคะเซ็นมือเนี่ยไม่ได้ โอเคขอบคุณนะคะไปลูกไปไปขอบคุณนะคะ ไปค่ะ อ่ะอย่าดึงลูกอย่าดึง ค่ะอย่าดึงนะคะอย่าดึงนะลูกป่ะ ได้ค่ะ อ๋ออ่าแป๊บนึงนะคะลูก โอ้โห ระวังนะลูก ตรงนี้ ระวังระวังนะคะได้ค่ะแต่แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะอย่าดึงนะคะ อย่าดึงนะอย่าดึงนะ คือคือคือแจกลายเซ็นยาวๆเลยอ่าให้ให้น้องเขาหน่อย เอ้ยขอบคุณ <laughs> เออ โอเคขอบคุณนะคะป่ะ โอเค เดี๋ยวอ่าโอเคค่ะได้ค่ะโอเคพอนะคะพอแล้วนะพี่ไปแล้วนะ อ่ะ ขอโทษนะคะขอทางหน่อยเด็กๆขอทางหน่อยค่ะ โอเค อิงฟ้าลูกเอาของมาไหม โอ้พี่จะ แล้วก็นี่ไหวไหมโอเค โอเค โอเคไปแล้วนะขอขอทางหน่อยนะคะขอทางหน่อยนะคะ ขอตรงนี้ขอทางหน่อยนะคะ หลบเลยค่ะ ขอโทษนะคะหลบเลยหลบเลยหลบเลยพี่ขอทางเลยนิดนึง ทุกทุกคนขอหลบไปทางนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณเพชร อันนี้กระเป๋ากันนะฝากเลยค่ะ กำลังกันน้องก่อน ขอโทษนะคะ โอเคอิงฟ้ามาลูก ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะคะ พี่ฟ้า พี่ฟ้า ไปเลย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  ขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะหนูไปที่ร้านทองเลยลูกไปที่ร้านทองเลยขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะขอทางหน่อยค่ะ ขอขอโทษนะคะเจอกันร้านทองนะเด็กๆอย่าดึงลูกอย่าดึงพี่ตีเลยค่ะขาดเลยนะอย่าดึง ได้ค่ะเออได้ค่ะขอบคุณมากนะคะอ่ะแหวกลูกอย่าลูกอย่าลูก อ๋ออย่าอย่าดึงนะคะ อย่าดึงนะคะโอเค มา อ่ะ อ่ะเร็วๆนะคะลูกหยุดคนนึงให้คนลุมนะโอเค โอเคขอโทษนะอ่ะ ได้ลูก เดี๋ยวพี่เอาไปให้หมดเลยค่ะโอเค เจอกันร้านทองนะคะ เจอกันร้านทองนะเด็กๆอย่าลูก เอาเด็กเอาลูกออกไปด้วยค่ะอันตรายอะไรอย่างนี้ค่ะ โอเค ไปค่ะ อย่าดึงนะ
ปากกาฉันอยู่ไหนอะ
โอเคค่ะ ระวังลูกระวังบันไดระวังบันไดระวังบันได โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันแล้วสวัสดีนะคะ อ่าโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะลูก ขอโทษนะคะโอเคโอเค อะไรก็โอเค ได้โอเคไป ได้ค่ะ
อยากให้น้องขึ้นก่อนก็ได้
โอเคได้ค่ะงั้นขึ้นไปก่อน
ไอ้น้องฟ้า
นี่
ร้านทองไหมลูก
บ๊ายบายค่ะ
โอเคโอเคติดตามคลิปด้วย
เออเออ
รอกดไลค์ไปกดไลค์กดใจ
คุณเดี๋ยวไปนั่ง คุณกิฟนั่งตรงไหนคะ
คุณกินนั่งหน้าค่ะอ๋อกินนั่งหน้า
อ๋อโอเคโอเค โอเคได้เจอทองนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ เป็นไงบ้างคะอิงฟ้า
ขอบคุณนะคะ
ก็ใจหนูก็ดีใจ
การออกงานต่างจังหวัดครั้งแรกของเรา
แต่หนูเข้าใจเขานะแบบว่าเราเคยอยู่ใน moment ที่เราถ้าเราชอบชอบใครสักคนมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็โอกาสที่จะได้เจอกันมันก็คง
ศิลปินใช่ น้อยมากใช่ไหมตื่นเต้นไหม
แต่อาจจะมีแบบนิดนึงบางคนอาจจะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ก็ดีใจ
ไม่
เรียบร้อยแล้ว
มาก
อ๋อเดี๋ยวโอ้โหนี่คือเยอะมากแล้วนะสำหรับพี่นี่คือเยอะมากๆแล้วเออ
ค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ๆไม่คิดไม่คิดว่าจะมีคนมาต้อนรับเยอะขนาดนี้
เออน้ำตาซึมเลย <laughs> ดีใจนะโอเคใช่พี่แวนสู้ชีวิตมาก
แล้วมากับพี่แมนสองคน
เออไม่ ถ้าเป็นแบบนี้นะต่อไปคือพี่ต้องมีการ์ดเลยนะสวัสดีค่ะคุณคุณกิฟต์ขอโทษนะคะพี่แบบก็จะแบบ
เกรงใจด้วยเพราะว่าไอ้แต่ว่าน้องๆเขาน่ารัก
ใช่น่ารักน่ารักทุกคนเลย นะคะแบบเข้าใจค่ะว่าแบบมันไม่ได้จะมีโอกาสเนาะได้เจอกันบ่อยๆอืมกว่าเราจะแบบมากันได้ เออ โอเค ใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะจะไปถึงร้านทอง ประมาณ
ขนมเต็มเลย
แฟดพี่เปิดแฟดพี่เปิดแฟด <laughs> พี่เปิดแฟดเอง ค่ะ
ขนมเต็มเลยขอบคุณสำหรับขนมด้วยนะคะ
ดูสิเต็มไม้เต็มมือแล้วอยู่ตรงนี้อีกนะคะ มีน้องคนนึงเขาบอกว่าเขาจะเขาจะเขาจะไปร้านร้านทองด้วยแต่บางคนไม่ได้ไปก็แบบยัดของใส่มือพี่แล้วบอกพี่ฝากให้พี่ฟ้าหน่อยหนูแบบตั้งใจซื้อมาให้ด้วยโอเคได้
ได้ค่ะลูกก็ว่าพรุ่งนี้ยังต้องได้เจอกันตอนกลับถูกไหมคะมาสุราษฎร์
กลับใช่พรุ่งนี้เรากลับไฟเก้าโมงค่ะที่ ที่สุราษฎร์เก้าโมงนะคะเจอกันได้นะคะอันนี้ไปก่อนนะโอเคบ๊ายบาย
ใช่เก้าโมงเพราะฉะนั้นมาเจอกันได้
คือเราต้องใช้เราต้องใช้คำของใครนะ